อ่ะต่อไป
แต่อยากให้แม่ดูอ่ะ
หืมต่อไปเร็วข้อไหน
เร็ว
ข้อไหนต่อ
ข้อนี้หนึ่ง
นะมีคนช่วยทำกันบ้านเลยดูสิเนี่ยหืม
หนึ่ง หนึ่ง
อ่ะข้อต่อไป
ข้อนี้
อ่า เยี่ยมมีหนึ่งตัวใส่เลขหนึ่งค่ะ
เลขหนึ่งเขียนง่ายเนี่ย
ก็นั่นแหละเขียนแบบนั้นเลยลูก ต่อไปแก้วมีกี่ใบนับด้วยลูก
หนึ่งสอง
หืม
สองแกะ
อ่าสองก็ใส่ถ้าเขาใส่เลขสองเลย
อื เลขสองนี้น่าจะเหมือนกันแบบนี้
ใช่เหมือนกันค่ะ เขียนเหมือนกัน
อือ
อ่าหนึ่งกับสองอันไหนมากกว่ากันคะอ่าตอบสิลูกพูดด้วย
นี่หรือเปล่ามะ
หนึ่งหรือสองอันไหนมากกว่า
นี่หรือเปล่ามะ
สองมากกว่าก็ขีดที่เลขสองค่ะกากบาทที่เลขสองอืมหนูต้องพูดด้วยนะว่าอะไรเลขอะไรมากกว่ากันนะเข้าใจเปล่า
มา
อ่าต่อไปอ่ากระเป๋ามีกี่ใบคะ
หนึ่ง
อ่าใส่เลขหนึ่งค่ะ
เลขหนึ่งอันนี้มันเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะใช่เหมือนกันเหมือนกัน
เลขหนึ่ง
อ่านั้นมีไหม
อืม
ไม่มีใส่เลขอะไรคะ เวลาไม่มีอ่ะฮะ
หนึ่ง
เลขศูนย์ถ้าไม่มีก็คือศูนย์เข้าใจไหมฮะอ่านั่นแหละ
ศูนย์
อ่าหนึ่งกับศูนย์อันไหนมี อันไหนมากกว่ากัน
นี่มี
อ่าหนึ่งกับศูนย์อันไหนมากกว่ากัน
อื ม
ฮะ
เป๋า
หนึ่งกับศูนย์ไหนมากกว่า อ่ากระเป๋ามีหนึ่งใบมากกว่านับกองน้ำกอกน้ำไหมลูก
กระเป๋า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่าใส่เลยค่ะหก
เนี่ย Tammy พูดเยอะแล้วนะ
ห้าห้ากากบาทหรือวงกลม
หืม
วงกลมกากบาท
ไม่ โจทย์เขาบอกว่า
เนี่ย ไม่ให้ทำ
ให้หนูทำอะไร นับจำนวน ภาพ และขีดกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยมที่มีจำนวนนับเท่ากัน เพราะฉะนั้นหนูจะกากบาทได้ก็ต่อเมื่อข้างบนกับข้างล่างเท่ากันเข้าใจปะ
เดี๋ยวแม่เพชรดูกอไก่
อ่านี่หนูนับได้หกอ่านับข้างล่างก่อน
ก็
กอไก่ถึงฮอนกฮูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะ
แม่เบาๆหน่อยดีหนูกำลังทำกันบ้านอยู่
อันนี้ได้เจ็ดอันนี้ได้หกเท่ากันไหมอันนี้สองอันนี้เท่ากันไหมอันนี้เจ็ดอันนี้หกเท่ากันไหม
อืม
ไม่เท่า เพราะฉะนั้นไม่เท่าก็ไม่ต้องใส่กากบาทโอเคป่ะอ่าไปข้อต่อไปอ่านับเสื้อนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืมเอียมมีแปดตัว เสื้อมีกี่ตัวนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดนะเดี๋ยวมีแปดเสื้อมีเจ็ดเท่ากันไหม
หึ
ไม่เท่า อ่ะงั้นผ่านไปอ่านับ สมุดกับดินสอ
หุนหันตบอัตตะหุนหัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ประธานเข้ามาลอง
หนูตาลายปะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีเก้าเล่มเข้าใจไหมคะ
นี่ไม่เห็นจะมีเลย
ก็หนูตาลายเมื่อกี้เนี่ยมันมีเก้าเล่ม อ่ะ นับดินสอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม นับอีก
แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เพราะว่าผิด หนูต้องจำไม่ได้สิหนึ่ง
นับภาพ
สองอูอย่าปิดสิลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่สมุดก็มีเก้าดินสอก็มีเก้า เท่ากันไหมหืม
เก้า
เก้ากับเก้า
เก้ากับเก้านะเท่ากันไหมฮะ เท่ากันน่ะ
เอา
เออ เพราะฉะนั้นถ้าเท่ากันหนูก็กากบาท
กระบอกกระบอก
กากบาทมาทางนี้อีกให้เต็มช่อง อื้อหือให้เต็มช่อง
กากบาทแบบนี้ลูก
เออ ให้มันสวยๆแบบนี้สิคะนี่อ่ะเห็นไหมอ่าต่อไหม
แบบตัวเอ็กได้เหรอ
จะไปต่อหรือพอแค่นี้
ใช่เอ๊ะ
จะไปต่อหรือพอแค่นี้
จะไปต่อ
อ่า ไปต่อนับดินสอต่อ
แล้วก็แล้วก็รับบวกแค่ แล้วก็ตรงนี้นะ
ไม่เขาให้เปรียบเทียบดูเฉยๆอ่ะ นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม ตาลายหรือเปล่าเนี่ยฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ขอไข่อยู่ในน้
เจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหแต่นี้ไม่ได้ตาลายอ่ะ
พอนั่นแหละตาลาย
ฮะ อ่ะ
พ่อพ่อแหละตาลาย
เออ
อ่ะดูดินสอเร็วทำนี้นับดินสอก่อน
อยู่ในน้ำขอไข่อยู่ในน้ำ
นี่เป็นแต่ นี่แต่แต่คือดิ